สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณค่ะ ไปดูวันที่ 14 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 14 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 2 เด่นรอบบ่าย 6 และ 7 นะคะ วันนี้มาตัวเดียวนะคะพี่น้อง รอบเช้าบนมา 958 ล่าง 25 นะคะ แต่ว่าเข้า 8 ของเด่นประจำวันอยู่นะคะ FC ทุกท่านได้กันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเข้าเด่น 2 คู่ 25 ใจไม่ได้จับให้นะคะออกมาเด่น 2 นะคะ รอบบ่ายใจให้ 6 และ 7 บนมา 850 ล่าง 85 นะคะพี่น้อง หลุดนะคะพี่น้องค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ มาต่อค่ะ วันที่ 15 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 1 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 81 84 85 89 82 87 ค่ะ 1 นะคะพี่น้องคะ กล้องไม่ค่อยจับนะคะ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ14 15 19 เหมือนกับแสงไม่พอนะคะ 18 12 10 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 5 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นค่ะ 4 นะคะ 48 41 45 40 42 47 ค่ะ 5 นะคะ 58 51 59 50 52 53นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 8 1 4 5 ค่ะ 8 นะคะ 81 84 85 นะคะ 1 ก็ 14 15 18 นะคะ วันนี้จะจับซ้ำนะคะ 18 กับ 81 นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ 4 ก็ 48 41 45 5 ก็ 58 51 นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลข 4 และเลข 9 นะคะ ส่วนเบิ้ลประจำวันประจำวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้ 8 1 4 5 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกทุกรอบนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะคือคู่ตัวเด่นระหว่างรอบเช้าและรอบบ่าย 6 คู่นี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ